ดร.จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ เป็นประธานการประชุม การพิจารณาขอรับยกเว้น การเก็บเงินบำรุงการศึกษา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อแบ่งเบาภาระให้ผู้ปกครองในสถานการณ์ การระบาดโควิด สิบเก้า หน้าห้องประชุม พลบดีสาม ชมเมือง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่
เรียนขาดแคลนทุนทรัพย์ เกรดเท่าไหร่นะไม่กู้ยกยศอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นักกีฬาทีมชาตินักกีฬา เยาวชนทีมชาติแล้วก็ที่สมควรที่ได้รับการยกเว้น สอง นะครับก็จะมีข้อ สี่จุดสี่ สี่จุดห้า สี่จุดหก นะครับ แล้วก็ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด นี้เราก็เพิ่มมานะครับให้สำหรับนักนักเรียนที่นักศึกษาที่ทำ เรื่องของนวัตกรรมนะครับ และก็ข้อ สี่จุดห้า ท่านต้องดูนะ ต่อภาคการศึกษา <coughs> เพราะนั้นต้องไม่มาต่อรอง นะเพราะนี้ไม่ได้แข่งสองปีแล้วเพราะนั้นผลงานตรงนี้ไม่มีต้องตัดออกไปเลยนะครับอย่ามาต่อรองไอ้อย่างนี้มันผลงาน